สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะทั้งนอกทั้งในทั้งไกลทั้งไกลมาอีกแล้วเสียงใจเจ้ายาจ๋าคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมมาเอาความสุขหรือความทุกข์มาหาพี่น้อง <laughs> มามาอันนี้มันคือความสุขของยาจ๋าเนาะพี่น้องเนาะมาตามกันนะมาว่ามื้อนี้มาหยังใส่สูทใส่หมวกแบบนี้ก็ลงสวนคือเก่าละอากาศบรรยากาศแดดดีดีพี่น้องจ๋ามาสิพามาเบิ่งว่าตอนนี้ อันค่อย อันค่ำลงแลงมาแล้ว อันอากาศเพิ่นก็สิเริ่มเหน็บเริ่มหนาวมาแล้วว่ามีหยังแหน่อยู่ในสวนยาจ๋าเนาะพี่น้องสำหรับเมียฝรั่งบ้านนอกทำสวนเนาะจ้าเนาะเอาตามกันมาเบิ่งสวนอยู่ทางต่างแดนจ้า ตามกันมาจ้า นี่พี่น้องจ้าผักแมงลักก็ยังสดสวยงดงามอยู่เด้อจ้าผู้ใดต้องการผู้ใดอยากได้ นี่จงไว้เพิ่นแก่หอมดีดีพี่น้องจ้า อันคันอ่อนๆหลายกะคันเอาแกงแล้วก็ทิ่มลงปั๊บก็ยุบไปเบิดก็บ่มีอันน่ะกลิ่นหอมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ออกดอกพี่น้องพุ่นน่ะงาม พุ่นน่ะพี่น้องมีสามแปลง ยังอยู่สามแปลงก็สวยงามคือเก่าค่ะพี่น้องขาพุ่นน่ะ งามอวยสวยอยู่ผู้ใดต้องการอยากได้เด้อติดต่อได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ แปลงหนึ่งอีกมีสามแปลงจ้าสามแปลง อันนี้ก็ผักหอมบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้องจ้านี่ อันนี้ผักหอมบ้านเฮานี่ ลวกได้นึ่งได้ นั่น เห็นบ่นึ่งใส่ปูใส่ปลาลวกได้กินนิ่มอ่อนปากดีดีจ้าพี่น้องจ้าผักหอมเป็นยาระบายอ่อนๆจ้าพี่น้องจ้านี่ นี่ก็ผักกาดน้อยหินกำลังสิขึ้นจ้าพี่น้องกล้าไม่อีกกล้าไม่อีกจ้า นี่ก็ผักบุ้งหลังจากปาดสุดหนึงแล้วจ้าพี่น้องเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ ก็มาเร่งน้ำหดน้ำก็กำลังสิขึ้นงามจ้าพี่น้องอืมหวังว่ากลางอาทิตย์ สามสี่มื้อคือสิปาดกินได้อีกแล้วล่ะพี่น้องจ้านี่ นี่ล่ะผักสวนครัวรั้วกินได้ในต่างแดนเด้อพี่น้องจ้า ปลูกผักในต่างแดนไม่หยังคือเป็นสีเขียวๆสีฟ้าๆคันว่าผายางคือเป็นจั่งซี้ผายางเพิ่นเป็นสีนี้จ้าพี่น้องจ้าคันบ่ปลูกคันบ่ปลูกจั่งซี้ก็บัดเวลากลางคืนเนาะพี่น้องมื้อบางคืนมันก็เย็นเย็นเด้พี่น้องจ้านี่ ต้องเอาปกลงไว้จั่งซี้มันสิมีผักแมงลักแล้วก็ผักอะบุ้งจ้าพี่น้องจ้าต้องปลูกจั่งซี้กลางคืนของมันที่ปลูกยากเนาะพี่น้องเนาะนี่มานี่ผักหอมต้นหอมต้นหอมพี่น้องพอได้กินบ่ยังหลายปีนี้เอาจงไว้บ่ยังหลายกะนี่นี่ผักกาดซอยน้อยกำลังสิพอกินจ้าพี่น้องจ้านี่ นี่กำลังสิพอกินจ้า นี่พี่น้อง พอกินจ้านี่สองสามมื้อพอกินได้แล้วนี่จ้าพี่น้องจ้า สวยๆงามๆ ผู้ใดสนใจต้องการเชิญได้เด้อจ้าเด้อที่ย่าจ๋าสวีเดนจ้า นี่ทั้งนี้ก็มีอีกนี่ต้นหอมบักซี่จ้ะพี่น้องกำลังสวยๆงามๆจ้ะพี่น้องจ้านี่ผักซี่รุ่นนี้มีรากอยู่จ้านี่นี่ได้รากพร้อมเด้อจ้าเด้อมีรากพร้อมจ้านี่กำลังสวยๆงามๆกำลังพอกินพอดีๆจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้จ้าถั่วก็มีสองสามเครือพี่น้องแต่ว่าเป็นรูปทรงสิดกดีอยู่พี่น้องจ้าคือสิได้กินอยู่ดอกจ้านี่เพิ่นน่ะพี่น้องสิได้กินอยู่ดอกจ้าพี่น้องมีอยู่ว่าสิบ่มีถั่วกินนำบ้านเพิ่นมีอยู่ดอกจ้าพี่น้องมีอยู่เอาไปตำเที่ยนึงแล้วสี่ห้าหน่วยกะโอ้เนื้อหลายหลายพี่น้องถั่วดำถั่วดำถั่วของประเทศฝรั่งจ้าพี่น้องถั่วเขากำนี่ล่ะมีสองสามเครือล่ะพี่น้องพุ่นน่ะผลน้อยลูกน้อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะมาเบิ่งตรงนี้พุ่นนี่โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องชมแค่นี้ล่ะจ้าขอจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าจ๋าสวีเดนในเด้อพี่น้องจ้าอันนี้เป็นถั่วฝรั่งกับหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องหน่วยของเพิ่นนี่เดี๋ยวบัดเวลาเพิ่นเป็นหน่วยเป็นหมากเสียมาให้ชมได้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพุ่นน่ะมาสวยๆงามนอนดอกไม้เอานกกับไม่กี้กินไก่เบิดแล้วดอกของเพิ่นจ้าพี่น้องจ้าเอากระบ่เป็นหยังปลูกให้นกให้หนูกินเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ